ดับนะธรรมดา เพราะมันสุ่มทุกแรงไง กูต้องกดแยกโดดอ่ะ <laughs> โดดด้วยกันเป็นกองแล้วตายเป็นกองเลย อย่างฮา ได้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  มันจะขึ้นได้เปล่าอีกเรื่องหนึ่ง มีคนลงไปแล้ว เขารู้แล้วว่าลง เห็นไหมเขารู้กันหมดแล้ว ทันเปล่าทันเปล่า อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ตามอยู่ระวังหลังระวังหลังพี่ระวังหลังให้ เข้าเข้าเข้าบ้านเข้าบ้าน หลังเข้าหลังเข้า มันยิงมัน อยู่ที่หลบนี่หลบนี่หลบนี่หลบมุมหลบมุม โดนผี โดนผีก่อกวนโดนผีก่อกวนเมื่อกี้ ไปเก็บไปเก็บไปเก็บ กันหนีพากันหนี หนีก่อนหนีก่อนหนี หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนพี่ก็ไม่มีเลือด พี่ขอหนีก่อน ทางไหนอีก พี่โดนเม็ดเดียวแตก เก็บยาก่อนเลย เดี๋ยวขอปั๊มยาก่อน ถูกกันลงไปแป๊บนึง
Don't give up. Your teammates can still recall you.
ตายแล้วเหรอ เอ้าเป็นเสียงไอ้นี่ละเป็นเสียงชิปมังละ ปูโยไม่มา ไหนไหน มันอยู่ไหน เดี๋ยวเรา
โอ้โห เรากลายเป็นเสียงชิปมังแล้ว เป็นชิปมัง เสียงผี เราโคตรโหดอ่ะเพื่อนเรารอดอยู่ เปล่า เพื่อนเรารอดอยู่โคตรผีอะโคตรโหดเลยกูไปเกิดไหนไปเกิดไหนตายเลย
ได้เลย โทรตามปูโยกัน เออ โดดไหนโดดไหนโดดที่เดิมอ่ะ เขาเพิ่งโหลดมาเนี่ยเพิ่งโหลดมาเล่นเนี่ย
Help!
ทูไม่เห็นแรงเขาเหรอแรงเขาแรงแรกเกิดเลยนะ เขาเพิ่งโหลดมา แต่เล่นโหดมาก โอเคโอเค ดูไป นั่นแหละเขาก็เล่น Free Fire นั่นแหละ ก็ใช่นะสิ <laughs> นึกพี่เก็บ พี่เอาไม่ต้องเก็บเหรอโอเคโอเคโอเค โอเคโอเคโอเค ไปไปไปรับเพื่อนด้วย ไปรับเพื่อนด้วย เอาพี่ขับเหรอ ทูไปเปลี่ยนคันดีกว่ามันเพื่อนไปเพื่อน เหรอ ทูไปนั่งดีกว่าไหม ทูไปนั่งแบบประหยัดไหมนี่เขาถึงแล้ว เขาถึงเขาถึงแล้วขึ้นไม่ได้มันมีสองคน อุ้ยทูในปราสาทเหลือตัวเดียวเอง มันฆ่ามัน เหลือสองตัว เห็นแวบๆยิงเลยนะ เห็นแวบๆใส่มันเลย เฮ้ยสวยได้สกา คนเข้ามาอีกแล้ว เหรอ ทูตามเบอร์สามตามเบอร์สามเร็วช่วยเบอร์สามช่วยเบอร์สาม เป็นเบอร์สาม คนยิงซ้ายคน โอ้ยโดนโดนโดนหลังโดน ไป
Defend the mark.
โอเคโอเคกำลังไปกำลังไป ช่วยเบอร์สามช่วยเบอร์สามเราทุกคนเราต้องปกป้องเบอร์สาม อุ้ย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  อุ้ยเบอร์สามโหดเบอร์สามโหด <laughs> ฮ่าฮ่าเหลือตัวเหลือสองตัวเหลือสองตัวระวังด้วย อย่าประมาทนะเหลือสองตัว อุ้ยโดนแล้วโดนแล้ว ไหนไหนไหน
Help! Attack the mark. Attack the mark.
พี่ยิงอยู่พี่ยิงอยู่
Attack the mark.
นักหนึ่งนักหนึ่งนักหนึ่ง
Don't give up. Your teammates can still recall you.
เออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว สวยสวยสร้างโล่ให้พี่หน่อย วิ่งอ้อมมาฝั่งนี้แล้ว
Help!
โอ้ยไม่ตายมันมีกบ
ต่อสาม สี่กบ
Please recall me.
ไม่เป็นไรให้เบอร์สี่ เบอร์สี่ไปชุบโอ้เสียดาย แต่พี่ไม่พี่ยิงไอ้นี่มันแล้วมันโดนเกาะพี่ไม่มีเกาะ เออ ไม่เป็นไร เบอร์สี่ไปช่วยเบอร์สี่เบอร์สี่ยังไม่ตาย หรือเบอร์สี่ตายแล้วอะ เบอร์สี่ยังไม่ตาย
นี่เบอร์สี่กำลังไปชุบเบอร์สี่กำลังไปชุบ ก็บอกเนี่ย แรงแรงเรามันเจอแบบคนเล่นไม่เป็นลงแรงเนี่ยแต่ว่ามันจับให้คนแรงเดียวกันไงแต่พอกลายเป็นไอ้นี่แล้วแบบโอ้ my god
I'm recalling a teammate. Help! Thanks.
เย้ เดี๋ยวพี่โทรกลับเดี๋ยวพี่โทรเองเดี๋ยวพี่โทรเอง ต้องรับเดี๋ยวพี่โทรเอง ให้โทรไหม ไม่ทันละ แบ กอะไรตายแล้วเนี่ยคุณครู
I need a weapon.
set live เลยครูโย set live เลย มีสาวมาเล่นด้วยเนี่ยมีสาวมาเล่นด้วยเนี่ย เออโชว์ skill จีบสาวหน่อย สาวของคนอื่น <laughs> สาวของคนอื่นนะอุ้ยมีคนยิงมีคนยิงข้างหลังข้างหลัง บอกครูโยรีบตัดสายแล้วเข้าเกมนะบอกครูโยรีบตัดสายแล้วเข้าเกมนะ อย่าช้าอย่าช้าแล้ว set stream ไวๆบอกเงี้ย ครูโยรีบเข้าเกมรีบเข้าเกมรีบ stream แล้ว ฮัลโหลครูโยตั้ง stream ด่วนครูบอกครูโยตั้ง stream ด่วน ครูโยจะเล่นไหมนี่ เร็วๆเร็วๆก็ตัดสายไปเลยตัดสายไปเลยให้ครูโยเข้ามา คุยนานแล้วเนี่ย ตัดสายไปเลยเออตัดสายเลยคุยนานแล้ว มาคุยในเกมเนี่ย มาคุยในเกมเนี่ยเร็วๆวายเวอร์อะไร สวยกว่าคุณสวยกว่าน้องวาย สวยกว่าน้องวายอีก <laughs> สวยกว่าน้องวายคุโยอีก ครูตัดสายไปเลย ตัดสายไปเลยเร็วๆเล่นเกมเนี่ย นี่แล้วโทรไปสวนเลยเนี่ยโทรไปสวนเลยเนี่ย เนี่ยโทรตัด โทรตัดเลยเนี่ย โหลคุโย เข้าได้ยังเกมได้ยังเนี่ยเร็วๆ เข้าเกมยังอยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหน ยังไม่เข้าเลย เร็วๆเร็วๆเนี่ยเดี๋ยวจะจบเกมแล้วเนี่ยรีบเข้าเกม ตั้ง stream ด่วนตั้งด่วนเร็วๆเดี๋ยวผมหนีก่อนนะ ทูตัดสายทูตัดสายอย่า เห็นไหมเนี่ยค่ะแต่คุยพี่ ไปไหนหมดแล้วเนี่ยพี่ยังหาเพื่อนไม่เจอ เล่นไม้เร็วๆหิวข้าวแล้ว เซ็งไม่มีของ
Attack the mark.
โอ้ยเซ็งไม่มีของ ไม่มี เลย เอ้า ตัดสายได้แล้วมันจะได้โหลดไวๆไปช่วยแล้วมาช่วยแล้ว ไประวังตายมาช่วยแล้ว พวกเก่งๆโดนฆ่าหมดแล้ว อืม มันไม่รอดหรอก ดูแน่ แน่ดอกมีอะไรแน่แน่ดอกมีอะไรเอา scope หกไหมพี่มี scope พี่ไม่ได้ใช้ พี่ไม่ได้ใช้ scope 8แป๊บนึง พี่ไม่มีปืนเล่นเลยทู เอามาใช้หน่อยไอ้ปืนเล็กอ่ะอยากได้ปืนเล็กอ่ะ อ่านี่นี่นี่อยากได้ปืนเนี้ยเออเนี่ยได้พอดีเลย ไม่ทัน หนึ่งแป๊บนึงเก็บให้หมด ไม่ใส่ scope สี่ หนึ่งนะ ไม่ไม่พี่ไม่อยากได้ scope สี่ ให้เบอร์สามขึ้นเลยเบอร์สามขึ้นเลย ไหน ไหน เจอแล้วเจอแล้ว พี่ไม่มีผีช่วยเหลือ ทูมาช่วยหน่อยทูมาช่วยหน่อย อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
Watch out!
mark แล้ว mark แล้ว
Watch out!
มันยิงได้ด้วยเหรอบนอากาศ
Defend the mark.
ใครตายกลางอากาศวะน่ะ น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง ตายตายตาย แล้วตายแล้วตายแล้วอีกตัวอยู่ไหนวะมันขับมากี่ตัว อ้าวใช่เฮ้ยมีมามีมามีมา ไหน ไหนไหนไหน มัน แตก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  สวย เฮ้ยพี่มีผู้แฟร์พี่ ยิง airdrop ว่ะ ใช้ดีไหม มี snipe ยิงรัวด้วยพี่ใช้ผู้แฟร์ อ้าวมันใช้ไปแล้วนี่ เออมันใช้ไปแล้ว เราไปช่วยเราไปช่วย
Attack the mark. Marked a location. Marked a location.
ปุโยมายังเนี่ย
Help!
เข้า
Help!
ไหนวะ
Help!
โอ้โหยิงไม่ทัน ตายเลย ยิงไม่ทัน